ฉันไม่อยาก เอาเอ้ยคุณคุณใครครับเนี่ยฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ อยู่ไหมครับเนี่ยตายแล้วครับฮัลโหลครับ เข้ามาในดีสกูเหรอเนี่ย เอาใครวะเฮ้ยเมื่อกี้ใครมันเข้าดีสกูมา สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในช่องของ Good to Gamer นะเมื่อกี้ตัวตัวเชี่ยอะไรไม่รู้เข้าดีสกูมา ใครวะ ใครมันเข้าดีสกูมาวะ ไม่มันเป็น ไม่ใช่นะมันก็ออฟไลน์นะ ใครวะ ใครมันเข้าดีสมาวะ กูงง ไม่เมื่อกี้มันเข้ามาแล้วสวัสดีครับอยู่ เสียงเสียงเหมือนเอิมไอคนส่งของเลย อ่ะช่างมันครับผมแต่ตอนนี้เราต้องรอถึงตอนเช้า ผมขอวางสารให้นี่แล้วกัน แหละอ่าได้ละ แมวโอ้ย ตอนนี้ข้าพเจ้าหิวข้าวฉันจะกิน ชิค ฉันรู้สึกเหมือนเน็ตไม่ดียังไงอย่าง ฉันรู้สึกเหมือนฉันบักนะ สวัสดีทุกคนด้วยครับ ครับมา เออ แล้ว แล้วก็ที่ห้างนะครับ <laughs> โอ้ยแซลมอนนะฮะในเกมนี้มีแซลมอนเราก็สามารถไปหาแซลมอนได้ ตอนนี้ ทุกคนเห็นอะไรบนหัวป่ะ โอ้ย นะรอตอนเช้าเลย ตอนนี้ก็เกิดภัยพิบัติฮะ ซอมบี้บุก บุกบ้านผมเฮ้ยซอมบี้มันจะขุดดินเอ้ย ซอมบี้อย่าฆ่าฉันเลยเอาชิบหายแล้วฉันกดอะไรเนี่ย ช่างมัน เออ ซอมบี้บุกซอมบี้บุก ว่ายเสียงซอมบี้ ซอมบี้บุก ว้าวบล็อกมันหายมาช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยฉันขึ้นไม่ได้ นี่มันวับ มาสิซอมบี้นางง่อย อือ อืออือ ไอ้ซอมบี้นางง่อย เอ่อโอ้ยอ่ะตัดตอนเช้าเลยดีกว่า มึงเข้าได้ยังมึงเข้ามาได้ยังไงไอ้ซอมบี้นาทุเรศ เข้ามาได้ยังไงไอ้ซอมบี้นาทุเรศ ไอ้ซอมบี้นาทุเรศ เหยียบเหยียบย่ำเหยียบย่ำ ไอ้ซอมบี้นาทุเรศ เยอะเอ้ย นี่อาหาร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 คาว อาหาร อาหารโจมตีไม่โดนว่ะ โจมตีไม่โดนอาหาร อดแดกอาหารเลย อะไรเนี่ยมันมันตีไหมครับ ที่มันแจ้งเตือนแบบนี้ครับผมเพราะว่าเป็นแอปอันใหม่ แล้วก็สามารถเล่นกับเพื่อนใน Minecraft ได้ครับผมแม้แม้จะอยู่ห่างไกลถึง แอร์ฮอสเอ่อฮอสเตรเลียหรือสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาหรือ เฮ้ยเงียบก่อน ก็คือตอนนี้มันยังไม่มีใครจอยผมมานะตอนเนี้ย นะ เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบแปดจุดสิบจุดยี่สิบเอ็ด ครับผมใครที่มี Minecraft แบบนี้ก็สามารถมาเล่นกับผมได้ครับผมทั้งใน Facebook แล้วก็ แอปเกมนี้ด้วย แมปเออเป็นแอปแหละเออมันเป็นแอป โอ้ยโอ้ยฉันมีฟองน้ำด้วย เมื่อกี้มันมีคนเข้ามาเลย เมื่อกี้ เอ้ยตกใจ อุ้ยเจ็บใจ สุขใจจริงๆแต่สุขใจยังไง เออมันเข้ามาได้มันเข้ามาได้ เข้ามาดิครับเข้ามาดิครับแบบดูส้นเท้าอะครับ เออ ไปดู อ้าวมันตกไปแล้วมันตกไปแล้ว เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเน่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  เน่เน่ มาดิมาดิเอ้า หาแล้วขวานพัง มาดิ เออ สี่สามโอ้นี่จะเป็น damage หนึ่งเนาะ หมัดเดียวจอด แล้วก็ดูว่ามีใครเข้ามายัง อยู่บร beta นะฮะแบบเซอร์ beta หน่อย อ่ะคราวนี้รอเช้าจริงๆแล้วไม่ไม่ทำอะไรแล้ว โอ้ยนอนดีกว่า เยอะ แกมันตัวทุกข์ฉันต้องฆ่าแก เออเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ ฉันไม่สามารถฆ่ามันได้ ฉันไม่สามารถฆ่ามันได้มันเป็นพระเจ้า มันเป็นพระเจ้า มันเป็นพระเจ้าว้าย
อดทนเพื่อความพ้อง
ว้ายวิ่งว่ายใจก่อน ไอ้นี่มันอะไรเนี่ยเออ เออ เตียงแดง ฮะฮะ ใช่แล้วเนี่ย เออ เออ เออเออ เย่มันออกไปแล้ว ฉันเป็นควาย จะเสร็จแล้ว ฉันถือดินเออถือเนื้อพวกเดียวกันนี้
คนอดทน
เนื้ออร่อยอร่อยใช่ไหมครับเนื้อซอมบี้อ่ะ
ใครจะพูดมากนะ
อี